ส่วนปีนี้เนี่ยอาจารย์จะมีตัวเลขที่อิงจากเลขมงคล ซึ่งรอลุ้นนะคะว่าตัวเลขที่จะต่อท้ายลายสองตัวนี้มีเลขอะไรกันบ้าง และวันนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะคะไหนๆก็มาแล้วเนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าในเรื่องของลายเนี่ยนะฮะจะมีตัวเลขท้ายลายเนี่ยเสริมความเป็นมงคลของทั้งสิบสองนักษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอและคุณต้องบอกนะคะว่าในแต่ละ ลายเนี่ยเราจะมีตัวเลขต่างๆในแต่ละปีที่แตกต่างกันส่วนปีนี้เนี่ยอาจารย์จะมีตัวเลขที่อิงจากเลขมงคล ซึ่งรอลุ้นนะคะว่าตัวเลขที่จะต่อท้ายลายสองตัวนี้มีเลขอะไรกันบ้างต้องรอค่ะอาจารย์เคยบอกไป สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนบอกอาจารย์ขาหลังจากหนูเนี่ยเปลี่ยนตัวเลขลายตามที่อาจารย์แนะนำเนี่ยค้าขายออนไลน์ดีมากบางคนก็บอกชีวิตเปลี่ยนโอกาสทางการเงินดีขึ้นรอนะคะหลังจากนี้จะมีว่าเอ๊ะใครเกิดปีนักษัตริย์นี้จะต้องใช้เลขลายอะไรรอค่ะเพราะอันเนี้ยถือว่ามีความโชคดีและลัคกี้อย่างแน่นอนค่ะเลขท้ายต่อลายมงคลเป็นอย่างไรนะคะก่อนที่จะไปรู้เรื่องราวเหล่านี้กดไลค์กดแชร์นะคะให้อาจารย์หน่อยค่ะตัวเลขอาจารย์นำมาอย่างไรต้องเกริ่นให้ฟังนิดนึงค่ะ ในแต่ละปีจะมีตัวเลขหลักที่เป็นมงคลเนาะปีนี้อาจารย์ได้คำนวณแล้วค่ะปีขานนะคะปีขานเสือนอนกินเนี่ยจะมีห้าเลขนะคะที่เป็นมงคลค่ะจะมีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะโอเค จะมีเลข เจ็ด ห้า แปด สาม สี่ฟังดีๆค่ะตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขที่ใครมีเลขเหล่านี้เนี่ยอยู่ในทรัพย์สินถือว่าจะมีความโชคดีตลอดปีสองพันสิบห้าเช่นใครมีเลขที่บ้านตัวใดตัวหนึ่งในตัวเลขห้าตัวเนี่ยจะมีโอกาสโชคดีลองสังเกตดูดีค่ะใครมีเลขบัตรประชาชนนะคะในตัวเลขสุดท้ายเนี่ยที่มีตัวเลขที่อาจารย์เกริ่นมาเลขทะเบียนรถเลขทรัพย์สินต่างๆหรือเลขที่เราครอบครองอะไรก็ตามให้รู้เลยค่ะตลอดทั้งปีสองพันสิบห้าคุณจะโชคดีทวนอีกครั้งค่ะมีเลขอะไรบ้างมีเลขเจ็ด ห้า แปด สาม สี่นะคะเจ็ด ห้า แปด สาม สี่ปีนี้ใครมีเลขนี้เลขใดเลขหนึ่งตลอดทั้งปีจะมีความโชคดีค่ะอาจารย์จึงกำหนดตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมาลงพ่วงท้ายสำหรับ ลายที่เป็นมงคลเสริมทั้งสิบสองนักษัตริย์นะคะอาจารย์คำนวณว่าคนเกิดปีชวดในปีนี้เราจะต้องหาเลขอะไรเสริมลงไปเพื่อกระตุ้นทรัพย์กระตุ้นโชคกระตุ้นให้เราค้าขายดีกระตุ้นสิ่งต่างๆมากมายนะคะลองใช้ตัวเลขเนี่ยไปต่อท้ายลายนะคะแล้วเราจะโชคดีเริ่มเลยไหมคะ ถ้าเริ่มเริ่มกันเลยค่ะ คนที่เกิดปีชวดนะคะให้ต่อท้ายลายด้วยเจ็ดและแปดค่ะคนที่เกิดปีชวดนะคะต่อท้ายลายด้วยเจ็ดและแปดค่ะเขาบอกเจ็ดและแปดธุรกิจรุ่งเรืองการเงินดีดึงดูดทรัพย์นะคะปีชวดต่อท้ายลายด้วยเจ็ดและแปดค่ะปีฉลูนะคะสลับกันนิดนึงค่ะปีฉลูโชคดีการเงินกระตุ้นทรัพย์คือแปดและเจ็ดนะคะฟังดีๆค่ะ เจ็ดและแปดสำหรับปีชวดปีฉลูแปดและเจ็ดค่ะสำหรับคนเกิดปีขานนะคะพบเจอเรื่องที่ดีชีวิตมีความสุขก็คือห้าและหกค่ะนะคะส่วนสำหรับคนเกิดปีเถาะนะคะสลับกันนิดนึงนะคะอำนาจบารมีสิ่งที่เกิดขึ้นดีมีความรุ่งเรืองร่ำรวยก็คือหกกับห้าค่ะนะคะมาถึงคนเกิดปีมะโรงนะคะคนเกิดปีมะโรงเนี่ยการเงินดีมีทรัพย์หมุนเวียนดีนะคะใช้เลขแปดและเก้าค่ะฟังดีๆนะคะแปดและเก้าส่วนคนเกิดปีมะเสงค่ะประสบความสำเร็จก้าวหน้าในที่การงานใช้เก้าและแปดนะคะฟังดีๆนะคะคนเกิดปีมะเมียคือสี่สิบห้า สี่สิบห้าหมายความหมายความว่าการเดินทางชีวิตมีความสุขการเงินดีคนเกิดปีมะแม่ค่ะเติมท้ายด้วยห้าสิบสี่หมดทุกข์เสริมสุขพบเจอสิ่งดีๆค่ะส่วนปีวอกนะคะเติมท้ายสี่สิบสี่การเดินทางครั้งใหม่มีเงินมีงานมีความสุขมีความก้าวหน้าคนเกิดปีระกาเติมท้ายด้วยห้าสิบห้าความเจริญรุ่งเรืองความสุขในการงานค่ะ คนเกิดปีจอนะคะเขาบอกให้เสริมด้วยสามสิบสามค่ะมีทางเลือกที่ดีรับพลังที่ดีมีการเงินที่ดีค่ะส่วนคนเกิดปีกุลนะคะเจ็ดสิบเจ็ดค่ะเสริมความรุ่งเรืองชีวิตมีความสุขและความก้าวหน้าค่ะฝากติดตามช่องทางของบทความดีๆของอาจารย์ได้ทุกช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรือทาง ไอ จี ก็ตามนะคะรวมถึงต้องบอกว่านะคะใครที่ติดตามรายการต่างๆของอาจารย์นะคะติดตามค่ะมีหลากหลายรายการที่อาจารย์มีโอกาสนะคะได้ไปทำงานพิธีกรก็ดีหรือมีโอกาสได้ออกรายการติดตามกันค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยวันนี้สวัสดีค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง